เราก็เป่าผมค่ะวิดีโอไหมลูก แล้วก็สะบัดผมปึ๊บปึ๊บค่ะกระด้งค่ะ โอเคค่ะ วิดีโอหรือเปล่า ต้องจับได้ไหม พี่ปุ้ยพยายามอย่าเตะกลางจนเกินไปให้จนเกินไปพยายาม เตะข้างแต่ว่าขณะเตะข้างเราไม่ได้เตะข้างเหมือนคนสมัยก่อนเราเตะเวลาเราทำผมลูกก็ไม่จำเป็นต้องถ้าหวีเราหายเราทำไงคะเราใช้นิ้วเราค่ะเห็นไหมคะเราก็ใช้หวีแค่นิ้วเราแค่ตรงนี้ของพี่ปุ้ยนะคะสามารถจะเป็นผู้หญิงที่ว่า ถ้าเตะข้างมันดูว่าเชเกินไปเราก็ลักษณะซิกแซกผมนิดหนึ่ง เราซิกแซกผมปั๊บเราก็คือ โยกผมเสร็จแล้วเราก็คือในช่วงจังหวะโคนผมเนี้ยที่โคนผมมันแคบนิดนึงด้านหน้ามันแคบนิดนึงเราสามารถใช้นิ้วเรา กดโคนได้ค่ะ
แต่เหมือนวี
ใช่เหมือนวีลูก รู้ไหมว่าการใช้หวีกับใช้มือรอนผม ช่างผมเลือกที่จะใช้นิ้วสางผมจะสวยมาก โอเคค่ะ
ค่ะ